ณคืนแรก
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
โอเค ไอแจนคือใครกระโดดดิแจน ไอแจนมันได้ร่างเล็กว่ะ
เออผู้หญิง
อ้าวสุดยอดเลย
แล้วไอแบมอะกระโดดดิ
ผู้หญิง
แบมคือคนนี้
เหรอ
และนาคือคนไหนวะ อาณากระโดดดิ
แล้วกูคนเดิมใช่ไหม
อาณาอาณาอ้วน
เป็นยังไง
แย่ว แย่ว
อย่าบูลลี่
อ้วนไม่พอ
อย่าบูลลี่
เดี๋ยวตีเลย
ตัวใหญ่ด้วย แล้วกูเป็นยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้ผู้หัวเครือ
Check the side of the house.
ทุกคนนะ ฮะเก็บ
Looks like there's an entrance into the basement.
ฟืนได้ไปคนละชิ้นเลยนะฮะทุกคนนะ เก็บฟืนไป เนี่ยแบบเนี่ยในห้องเนี้ยมันจะมีตุ๊กตาตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเว้ย
อยู่ไหน
มาฟังแผนกูก่อนดิ
เออเออห้องห้องใหญ่ใช่ไหมล่ะ
มา เออ มาฟังแผนก่อน ก็เรามีสี่คนอะเราจะขึ้นไปข้างบนเว้ย
เออเออ
แล้วไปเอาตุ๊กตาตรงนั้นสี่ตัวเว้ย
ข้าอยู่ห้องไหนกันล่ะนี่
มันก็วิ่งลงมาไหม
ไม่ก็สี่ตัวแรกอะมึงจับลงมาข้างล่างเว้ย แล้วก็เผาไปเลยสี่ตัวแรกเว้ย แล้วสี่ตัวที่หลังก็ไปหาตัวมาเว้ย แล้วก็เผาพร้อมกันทั้งหมดเลยเว้ย แล้วเราก็จับตัวนี้ไปวางใส่ตัวเผาตัวสุดท้ายเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพิ่ม ไอ้ไอ้สัตว์แจนกูพูดผิดกูขอโทษ มึงมันก็วิ่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเราเผาสี่ตัวแรกใช่ปะแล้วก็ไปเอาสี่ตัว
แล้วก็วิ่งได้ไหมอะ
สี่ตัวอีกอ่ะมันก็เหลือตัวเดียว และอีผีมันก็จะเสี่ยงนะเว้ยมันเสี่ยงผี
ใช่
ไป
มึงก็ไปจับตุ๊กตาตอนนั้นมาเว้ย
มันอยู่ข้างหน้าเลยแบบ มันอยู่ข้างหน้าเรา
วาย ทุกคนอย่าไปกลัว มันก็แค่ผู้ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากได้ลูกตา
แย่ว
วาย
แล้วบอกไม่อยากไปกลัวไง
เออ นี้
ทำไมอยู่ดีๆไม่เจอกุญแจอะไรเลยวะ
อุ้ยเหี้ย ไม่มีใครกลัวไม่มีใครกลัว ไม่มีใครกลัวทั้งนั้นโอ้ตามกูทุกคน
มันก็แค่
ไม่มีคนใจเลยเหรอ
ข้างบนนะ
เด็กน้อน เอ้ยนี่มันห้องบนนี่
แต่มันห้องข้างบนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยนี่มันห้องข้างบนนี่ อ้าวไม่เจอกุญแจอะไรเลยวะเนี่ย เอ้า เอ้ากุญแจไปไหนหมดอ่ะ วาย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  เอาวิ่งไปดิ
วาย
นี่มันห้องข้างบนแล้วนี่มันห้องข้างบนแล้วมันไม่มีอะไรแล้วคุณแจไม่มี
อาณาวิ่งไป อาณาวิ่งไป ห้องมันล็อก
เกี่ยวอ่ะ
ช่วยด้วย
ไม่นะ
ไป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 
ไม่หรอก
ไป
มันมันดักตรงบันได มันดักตรงบันได
โอ้
อนากระตุก อนาวับได้
เดี๋ยวก็ลอยได้เหมือนกูเราอีก
ทุกคน
ปื้ม
เราไปข้างล่างไม่ได้
เจี๊ยกไม่ได้แล้ว
อะไรอาจารย์
กูเจี๊ยกไม่ได้แล้วปื้มไม่มีทางให้กูเจี๊ยกแล้ว
จูไหม
อ่าคุณอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า ประตู ประตูอยู่นี่ เอ้า
เฮีย ก็ชิบหาย
ไม่รับบันไดหายไปไหนหมดเลย
เอ้าเฮ้ยแจนไม่เจอกุญแจ
เอ้ยกูเจอแล้ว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 กูเจอห้องโถงกูเจอกูเจอห้องโถงแล้ว
โอเคมันคือความหวังสุดท้ายเว้ย
ไหว
เดี๋ยวเดินมาทางนี้เดี๋ยวเดินมาทางนี้
เยี่ยม
ออกอาวุธออกอาวุธไม่ใช่
ไหวคนอื่นหายไปไหนหมดเลย
แจนเราอยู่กับมึงอันนี้ใครเนี่ย อันนี้แบมนี่หว่า
อ่าอ่า
กูเอง
เอา เยี่ยมไปเลยเพิ่ม อ๋อโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ก็ภารกิจรอบนี้ไม่เป็นอะไรยากเลยเว้ยหากุญแจไม่เจอสักดอกเลยตอนเนี้ย
เจอประตูหลักใครมีบ้าง
ประตูหลักมันน่าจะมีไว้ตอนจบเกมมั้ง
เจอกุญแจอีกรอบเจอห้องนอนไป
โอเคนอนดีเลย
ต้องการห้องโถง
เออกูเป็นคนเจอกุญแจตลอดเลยวะ
ต้องการห้องโถง แบมมึงมีกุญแจห้องโถงไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกุญแจห้องโถงอยู่กับกู
เออ
อ๋อ
เอ้าใครเปิดอ่ะ
ครับ
อ๋อ
กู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 ที่เปิดที่เปิด
อยู่ไหนกันอ่ะ อ๋อ
ตัวห้อง หรือว่ากูเปิดทุกห้องออกมาดิ
ทำไมมีแต่ตุ๊กตาสีอย่างนี้วะ
เออ
ไม่มีตุ๊กตาดำ
เอามันวิ่งแล้วเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
อ้าว
อยู่ห้องโถงตรงกลางตรงบันได
เฮ้ย
เนี่ยล่ะ
แย่ละ เฮ้ยมึงกูได้ยินเสียงคำราม <laughs> มันใกล้แล้วมึงมันใกล้แล้ว ทุกอย่าง
เออ
อ้าว
ไหว
เอาใครเนี่ยอ๋อแจน
โอเค
ห้องน้
กระทารู้กันหมดไปเลยเฮ้ย
เอาแล้ว <laughs> กุญแจห้องดาดฟ้าอยู่ไหนดาดฟ้าเตี้ยมึงสิ แต่หลังคา
สมุดป้า ไอ้เหี้ย
ว้าว
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อยู่เกาะกลุ่มก่อน
อยู่ไหนอ่ะ
ำเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงใกล้
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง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 
โอเคโอเค
เป็นคำตอบที่อุ่นใจดีว่ะอยู่ข้างล่างไม่อยู่ตรงไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแบบ
ๆมันได้ยินเสียงไกลๆอ่ะ
เออมันมันอยู่มันอยู่มันอยู่แถวนี้มันอยู่ใต้นี้บ่
อ่ะหยุดละ
มันไม่ได้หยุดอาณามันไม่ได้หยุดมันแค่แค่กำลัง
เอาเหรอ
วาร์ปมา
อ๋อ
ไอ้แบบไอ้เหี้ยมันไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลย
เอ้ยนี่ไงมาหน้ากูแล้วเอาไป
นั่น
อุ้ย
บอกแล้วมันวาร์ปได้
มึงจุกได้จุกดิจุกได้จุกดิ
บอกแล้วมันวาร์ปได้
เอ้ยมันกระโดดได้เว้ยฝั่งเนี้ยเอ้า ไปไม่ได้
ครับเพิ่ม
กุญแจห้องนอนเนี่ยห้องนอนอ่ะแบม
ด้วย
เฮ้ย
ไม่น่าเลย
มันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนี้ใครนะ
ด้วย
อันนี้อันนี้ไอ้แจ
ทุกคน
กูกูกูเพิ่มโอเคโอเค
นนี่
อันนี้ใครเนี่ย
ทุกคน
เยอะไป
ได้แล้วเย้
ไปไปไปมันอยู่ข้างบน เอ้ยอย่าไปทางนั้น
ประตูอยู่ไหนเอ้ยบันได
มึงทำอะไรกันเนี่ย มึงทำอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้ก็ติดอ่ะ
แบมแบมกุญแจห้องนอนอยู่กับมึงใช่ปะ
ไม่ได้กระโดดเล่นเลยกู
เอ้ยมันอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเคโอเค
ไหน
นี่ห้องนี้ห้องนี้
เว้ยติด
นี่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 ห้องนี้เออ
เออโอ๊ย
ตุ๊กตาสองตัวอ่ะฮะนี่ไงกุญแจ ห้องใต้หลังคานี่นี่ไงห้องใต้หลังคา
ไปอะไร ไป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 
ไปไปข้างบนกันทุกคน ตามมาทันไหมเนี่ย <laughs> ทางนี้ทางนี้
ทันอยู่
ทางนี้
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้
ทางอ๋อ
มึงตามคนมีกุญแจมาสิ บอกเลยไป
กูวิ่งช้าจังเลยเนี่ย
บอกเลยไปทางอีแบมนั้นไม่เจอหรอก พร้อมนะทุกคน
ตรงนี้นี่เอง
มือไวใครไวใครได้นะเว้ย
ได้แล้วเย้
อ๋อ มันมีห้าตัวที่อยู่ในห้องนี้
อ่ะได้ละ
แล้วเราก็ทิ้งตัวสีน้ำตาลอย่างนี้เลย
ถือไปสักคนสองคนอ่ะ
ถืออะ
เออเดี๋ยวมันก็วิ่งหนีลงไปข้างล่างอยู่ดีดีกว่า ชักแม่งเถอะ โอเค
มีใครถือบ้าง
แต่ตัวที่มันจะไม่มี
แบม แบมมึงมีไว้แล้วกันนะ ไปห้องใต้หลังคา วาย
เฮ้ยมาแล้ว
อีแบมมึงมีตุ๊กตาป้องกันมึงมาช่วยกูก่อนสิ
คือถ้าเราปิดประตูมันจะวิ่งออกมาได้
เออ
เอากุญแจห้องมาแล้วใช่ปะ
เอามาแล้วมาแล้ว
ไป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  ไหนวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตุ๊กตาป้องกันมีกี่คน
สอง
มีมีนี่มีสองไปไป
โอเคพวกมึงเดินนำกันไปเลยพวกมึงอะ
ไหนอะ
ไปห้องใต้หลังคา
ห้องใต้ดิน
คล้ายๆกัน
ไอ้เหี้ย
คล้ายๆกัน เดินลงไป เดินลงไป ไปห้องโถง ไปห้องโถงบันได แล้วเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางนี้ เอ้ยเอ้ยทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอ้ย ไม่ใช่เอ้ย
ไหนอะ
ทางนี้ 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 เอ้ย ไม่ใช่
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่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 
ทำไม
นี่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 
โอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
มันมาแล้วเฮ้ย
อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เข้ามา ทุกคน ทุกคนเข้ามา เข้ามา ปิดแม็ก
เดี๋ยววะ เดี๋ยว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 
ไม่คิดใครใครมีไม่
เอ้ยเอ้ยทันด้วย
ไหนวะ มันบอกทันแล้วมันอยู่ไหนวะ
ไหนอะ
ห้องใต้ดินอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
แบมมึงอยู่ไหน
เอาแบบแบบนี้
ห้องครัวอีกฝั่งอ่ะ
เนี่ยโชว์เก่งอ่ะ โชว์เก่งอีกแล้วอ่ะ
นี่อยู่ห้องครัวอีกฝั่ง
แบมมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่แบบแบบแบบ แบบตามมานี่
อาณาเข้าไปในห้องไม่ต้องออกมา
เมื่อกี้ก็อยู่ห้องครัวอีกฝั่งหนึ่งบลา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 
เอ้ยเอ้ย มึงกูเห็นตุ๊กตาวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ตุ๊กตามันวิ่ง
เออเออใช่ใช่
เออมาละ
เหี้ยกูลอยมึงมึงเมื่อกี้กูตกบันได
เผาเลยไหม
เอาไม้ปะมีไหม
เผาเลยไหม
โอเค
เอาเลยไหม
อ่ะแล้วที่วางแผนกันไว้คืออะไร
ไม่รู้แผงเล่นแล้ว
เอาเป็นว่าเผาเลยแล้วกัน
เออ
เอาสี่ตัวสุดท้ายเอาสี่ตัวสุดท้ายเราค่อยมาแบบพร้อมกันเว้ย
โอ้
มึงไอ้ถ่านเนี่ยนะเก็บไว้นะเว้ย แต่ว่าถ่านที่ไกลที่สุดก่อนเลย
ใครแท้งอ่ะ
แทงฮะวิชินกับการโดน jump scare ละ
ประสาท
เฮ้ยเฮ้ย
กูว่ากูกำลังจะโดนภายในไม่ช้าได้แหละ <laughs> ฟังจากเสียง
เอาไม่ไปเหรอ
อยู่นี่แหละปลอดภัยดี
เออ
ไม่ใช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 ่
เอ้ยไปทำไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ว่ามันเปิดประตูได้นะ
ใช่มันเปิดได้
ใช่ใช่มันเปิดได้มันเปิดได้
มันสามารถพุ่งเข้ามาอยู่ในประตูโดยที่ไม่เปิดได้ด้วย
ว่าตุ๊กตาพี่
งั้นก็ไม่น่าปลอดภัย
ค่ะ
อีแบมขอตุ๊กตาตัวนึง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไปละ
ก็ไม่มีตุ๊กตาไง
ก็ไออานาอยู่ไง
อ่ะอ่ะเอาให้
ไปแต่มีไฟเลย
เอาให้
มีไฟปลอดภัยสุด มีไฟปลอดภัยกว่า
<laughs> ไม่ช่วย
เออ
เออเออมาละ
อาจารย์กูก็ตกใจว่าใครทำอะไร
กูกู
แจนมึงหายไปไหน
เอามาเผาอีกสองแล้วเราก็ไปหาอีกสี่ตัวมาเผาพร้อมกัน
โอ้วาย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 อ้าย
จ้าใครโดนวะน่า
อุ้ย ปิด
แจนโดนไอแจนโดน
ปิด
ตรงไหนอ่ะแบน
เหมือนอยู่ข้างบนเลย
ข้างบนข้างบนแบบข้างบนห้องใต้หลังคา
โอ้ โอ้โหไกลไป
เจอเจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง
เพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาเปล่าฟื้นก่อน
รอยแจนก่อนรอยแจนมาก่อน แบมกูใส่ฟืนแล้วแต่มึงไปเอาฟืนมาใหม่ด้วยอานาไปเอาฟืนมาใหม่ด้วยก็ได้
อ่า อ๋อ
โอเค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  เอ้า
อยู่ไหนอะฟืน
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างอย่าขึ้นไปข้างบนสิฟืนมันอยู่ชั้นล่าง
ล่างไหนเนี่ย
แจนมามาห้องข้างล่างดิจะได้ชุบมึง นี่นี่ตามมา
แบบกำลังไปกำลังไป
โอเค
สี่ตัวอย่าเพิ่งเผานะโดนแล้ว
ไหว
หึ
โดนแล้วน่ะ
ห้องห้องนี้ห้องนี้
อ๋อ
คลิกซ้ายไปดิ ไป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 
มายังเดี๋ยวเราเริ่ม
ได้ฟืนมาแล้ว ได้ฟืนมาแล้วได้ฟืนมาแล้วได้ฟืนมาแล้ว แจนอย่าเพิ่งแจนอย่าเพิ่ง ปิดประตูปิดประตู เผาเลยปะ
ได้เผาเลยเผาเผา
อ่ะ
แจน
จะมา
ไป
เหลือสี่ตัวเอ้ยห้า
ไป
เอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยอะ
มีตุ๊กตาด้วยจ้าสวัสดี
ไม่มีเอ้ยนี่ไงอาณาโยนให้แบมไป
โอเค
เอ้าทำไมต้อง โอเคเอาก็ได้โอเคโอเค
กูเอาเองก็ได้ แจนเอาไป
นะ
อ่ะ ก็เป็นตุ๊กตากูร้องไห้อ่ะ พี่ยังไม่มีใครต้องการ
ไปไป
ไปไปไป
เออมันอยู่ข้างบน
พ่อไปไปแล้ว
เอ้ย
อีแบมมันอยู่บนหัวไอ้แจ๊มันอยู่บนหัวมึงอยู่ไหนไอ้แจ๊มึงรีบอ่ะ
ไม่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วลงไปลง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 
ใจกดดิใจกดดิใจคลิกซ้ายมันเออใจใจมันได้แล้วมันได้แล้วใจมันได้แล้วมันได้แล้วมันได้แล้ว
ลงไปดิเพื่อน
แล้วก็รีบไปเอาตุ๊กตามาดิตุ๊กตาแบบตัวธรรมดาตัวธรรมดาเปิดไฟก่อน
เนี่ย
ไม่ใช่ตัวธรรมดาตัวตัวไอ้พวกนั้นกูยังหาไม่เจอเลย
ไม่ไปเอาตัวธรรมดามาป้องกันเออตกใจอ่ะน้อง
ก็มันไม่มีอย่างไรเล่า
ต้องมีดิวะ
เออมันเคยมีแล้วมันไปไหนหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ยกุญแจห้องหลักอยู่ไหนวะเนี่ยใช่ไหม
ไปตุ๊กตาอีกตัว
นี่ไงนี่ไง ไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปก่อน
กินมาละ
นี่
โอเคไปไหนต่อ
จะเผาตุ๊กตาตัวนี้ก่อนไหมเพราะมันเหลือ ห้าตัวเผาเผาตัวนี้
เอ้ยเจอ กระตา
เผาตัวนี้เสร็จใช่ปะแล้วก็มันจะเหลืออีกสี่มันก็จะครบคนแล้วเราก็จะเผาทีละตัวเลยอะไร
กูเจอตัวดำหนึ่งตัว ตอนนี้ตัวดำมีสองตัวแล้วนี่ไงเนี่ยตัวธรรมดาหนึ่งตัวเนี่ย
เจอตัวธรรมดา นี่
มาเดี๋ยวเก็บไว้
ไปแจนมึงเดินนำ
ตายแล้ว
ยืน
อยู่ข้างหน้า
อยู่ไหนกันอะทุกคน
อยู่ทางอยู่ทางแจนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว แจนมันแน่นี่แจนนี่ไงนี่ไงแจนมันอยู่ตัวแจนมันมาแล้วแจน
วิ่งก่อน
ไม่นะ ไม่นะ
แล้วใครโดนนะกูโดนด้วยนะ
เออ
เนี่ยตอนนี้มันดีเลยอยู่เก็บกุญแจไปแล้วก็นั่นเลย มันมีตุ๊กตาตอนนี้สองตัวใช่ไหม ทำไหนอีกตัวหนึ่งวะ
เออเออ
เออติดติด
นี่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 อยู่
ติดติด
มันกำลังเดิน มึงอย่าอยู่ใกล้มันสิ
จะเผาก่อนมาหรือยังไง
ไปทางไหนอะ
จะเผาเลยเหรอ
เราลืมละ
ทะลุประตูมาเลย
ตอนนี้มีห้าตัว อยู่ข้างล่างหนึ่งตัวอยู่กับแบมหนึ่งตัว
นี่นี่มาทางนี้เลย
อยู่กับอาณาหนึ่งตัว หายอีกสองตัว
เฮียตุ๊กตาหายไปไหนวะ
อีกสองตัว
นี่นี่นี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงตรงบันไดห้องใต้หลังคาบันไดห้องใต้หลังคา
อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคโอเค
เออใครมีฟืนบ้างอะ
นี่มีอ่ะแต่นี่ต้องพอตุ๊กตาว่ะ
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ปะ นี่นี่อยู่นี่นี่
ไออันอันนั้นอย่าเพิ่งอันนั้นอย่าเพิ่งเดี๋ยวเก็บไว้อันต่อไปนี่ตามมาตามมาตามตัวติวอย่างเรามา
อ๋อ
ครับเพื่อน
อี
นี่นี่ตรงนี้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 
นี่เลี้ยวขวาตรงอันนี้มีหนึ่งอัน
ชิบหาย
อยู่นอก
มาอยู่นี่ทุกคนมาอยู่นี่มาอยู่นี่กูจุกก่อนกูจุกก่อน
นี่เลยมานี่เลย
เฮ้ย
อีแบมโดนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งมาถูกอ่ะ โอเค
มาและจ้า <laughs> มึงแล้วเพื่อนแบมกูเหรอ อีแบมโดนเหรอ
เขาเลยปะ
พอเลย
ได้ เฮ้ยเผาเหรอเผาเหรอ
เอซี่
<chuckles>
เออน่ะสี่ตัวสุดท้ายเรามา
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ไม่มีตุ๊กตาปกติอ่ะ
เก็บไว้ทีละตัว
อ่าสวยละ
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มันมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โห
อีแจนหลบไปเดี๋ยวกูเป็นหน่วยกล้าตาย
ได้ได้ได้
ตุ๊กตาอยู่ข้างบนตัวนึงอ่ะ
แจนเดี๋ยวกูโดน jump scare เว้ยแล้วพวกมึงวิ่งไปหาตุ๊กตามาเลยนะเว้ย
ได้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 
มาอีอีผีเปรตไม่ใช่อีเด็กอีเด็กเด็กผู้หญิงมึงมาดิแน่จริงก็มา
อยู่ไหนวะ
มึงก็มาแน่จริงมึงก็มาสิ
เพิ่มมาเปิดเออเปิดได้แล้วด้วยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใกล้ๆอ่ะ
เลี้ยวขวาไปเจอแน่อานาเลี้ยวขวาไปเจอแน่
โอ้โอ้โอ้ เห็นแล้วเห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงอานามันมานี่แล้วอานา
เออ
ไม่นะ
โอ้
ไม่นะ
โน
กูเจอ เจอตุ๊กตาหนึ่งตัว
โดนอ่ะ
ไม่นะ
เจอตุ๊กตาหนึ่งตัว
เอ้าไม่นะ
เอาไม่นะ
ทุบก่อนเลยตอนแรกมันทุบก่อน
โอ้
มามา
อานาวิ่งไปห้องใต้เผาวิ่งไปห้องใต้เผาคือห้องอะไรวะ
ได้แล้ว
<chuckles> บอกคืออะไร
ไอ้นี่ตอนได้ดิ
<laughs>
มีมองเผามีมองเผา
โอ้วันนี้อ่ะ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวหาฟืนฮะ
อ๋อฟืนไม่มีอีกเยอะ
อืมฟืนมันไม่มีแล้วฟืนมันหมดแล้ว
ไม่ก็มึงไม่มึงไม่ได้วิ่งมาเอาด้วยเหรอแจน
กูนี่อ่ะอยู่กับนี่อันนึงอ่ะไอ้เหี้ยมันวางฟืนไม่ได้อ่ะ
เนี่ยนี่ไงเจอแล้ว
วางฟืนไงวะ
เราเจอแล้วเราเจอแล้ว
แจนกูเจอแล้วแจนกูเจอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไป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 
ต้องการวางฟืน
เอาเลย
ไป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 มาแล้วจ้า
โอเค
อาณามากดที่มากดที่เตากดที่เตาไปกดที่เตา
อืม
คลิกซ้าย
ไปทำไมอ่ะอ๋อโอเค
วาย
<chuckles> อ่ะติดติดติด
ปิดไฟเลยสามตัว Oh my god Oh my god ปิดไฟก่อน
ปิดไฟปิดไฟ ปิดทำไมวะเดี๋ยวก็ต้องเดินออกไปอยู่ดี
เอาแล้วปิดทำไมเนี่ย <chuckles> อ่ะสวยละ เอาวางปืนยังไงอ่ะ
วางฟืนวางไม่ได้เอาแล้วใครใช้ฟืนตรงนี้อ่ะ
เอา
เนาะอานาเก็บไปแล้วเหรอ
เราเอง <chuckles>
แจน
อืม
พร้อมนะ
พร้อมมา หนึ่งสองสาม
มาจับสแกร์กูเลยมาจับสแกร์กูเลยมาดิมา
ปิด
เอ้า
ปิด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 
มันก็ต้องไปอีกคนนึงดิอยากไงล่ะ มันก็ต้องไปอีกคนนึงดิเพราะมันเหลือสามตัวเองอ่ะ
อ่ะ อ่ะไปแล้ว
ห้องห้องห้องมันอยู่ห้องข้างล่างหนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
ตัว
ไม่ได้
ไปแล้วปิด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  ปิดก่อน
เอามาอย่าเพิ่งเผานะให้ครบก่อน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนทุกคน
กูอยู่ห้องใต้หลังคา
ไหนมาถึงน้องอ่ะ
อีแจนแจนมึงมาห้องใต้หลังคาป่ะน่ะเออสุดยอด
มาอยู่มาอยู่
แจนแจนนี่ไงตัวนึง
เอาไปไหนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เข้ามา
แจนไปแจนไป
หน้าห้องกันเลยทีเดียวเชียว
ปื้มนำไป
เอ้ย
โดนกันแล้วเหรอ
เออปิดประตู
อ่ะเออดิเป็นไง
เฮ้ยมันเข้ามา
มีใครโดนกันยังอ่ะ
ไหนอะ
เออ
ยังใช่ปะ
เฮ้ยมันพุ่งเข้ามาเลยอะเมื่อกี้
เอ้ยสรุปโดนกันยังเนี่ย
แล้วกูดะโดด
เฮ้ ย
ใครใครเปิดทำไมเนี่ยไม่เป็นมารยาทเลยทำไมไม่พร้อมก่อน
เฮ้ยแจม มันอยู่หน้าห้องว่ะ
เรา
อ่ะอ่ะ
แต่จะไปเอา
ตุ๊กตาไปแล้ว
มันขโมยตุ๊กตากูไปแล้ว
ปื้มแต่ข้างบนมันมีตัวนึงโอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาแล้วอย่าเพิ่งเผาไปเอาอีกตัวนึงมาก่อน
โอเคกำลังไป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 
ได้ได้ได้ ปื้ม ตัวใครตัวมันแล้วนะ
มึงให้เวลากูสักหน่อยก็ได้
ปื้มข้างบนข้างบน
เออ
โอ้ยพรอย่าให้เปิดเข้ามา
ให้ครบสามตัว ครบสามตัวเลยนะ
ปิดก่อน
มืดมาก
ปิดละปิดปิดปิด ปิด
ปิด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 
โอ้
เอ้าแล้วขึ้น
กูโดนกูโดนกูโดน กูโดนกูโดนไปเอาดีเลยไม่ใช่ดีเอาดีเลย ไปเอานั่นมาไปเอานั่นมากูโดนแล้วกูโดนแล้ว
นี่ปื้มปื้มเจอเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง
เออสุดยอด
ใครก็ได้
ไปเอาอ่ะ
มันตอนนี้มันอยู่ห้องโถง
แหม
ว่ายมันอยู่มันอยู่หน้าเราระวังด้วย
มันตอนนี้มันอยู่ห้องโถง ไอ้แจมันวาร์ปไปแล้วอะ
ใครก็ได้ฟันตรงเราหน่อย
แล้วตัวมึงอยู่ไหนแจน
อยู่ห้องบันไดอีกฝั่ง ไม่นะ
เขาอยู่ห้องข้างล่างอะ เอาแบมโดนแล้วเหรอ
ใช่กูโดนแล้ว
อืมอ้าว
ไม่นะเวละ
เออใครมีฟืนมั่ง
แย่ละ
มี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 
อันนั้นอันนั้นอันนั้นจุดฟืนเลยอันนั้นจุดฟืนเลย
โอเค
จุดไฟให้ด้วยก็ดี มีไฟไหม
ไอ้นั่นไหนเนี่ย
ไม่ขีดอะ
ไม่มี
ไม่ขีดไม่มี
แย่แย่
ไม่มี
จบแล้ว
ละแย่ละแย่ละ
ไม่มี
พี่อยู่นี่โอ้
ว้าย
my god
ไอแจนโดน มา
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวนะอันนั้นไม่มีไม่ขีด ชุบไม่ได้
พี่มีแม่ทีแหละแต่ทำไม่ได้อ่ะทุก
เหมือนกัน
มันอยู่ตรงไหนอะ
คน
มันอยู่ในห้องห้องไหนวะ
อ้าว
ถ่ายแล้ว
เหงื่อแตกหมดละ
ว้ายปื้ม
ขอทิ้งของไม่ได้ทุกคนโอ้ my god
เสียดาย มากเลย
แจนไม่ขีดอยู่ไหนวะ
เสียดาย
พี่จำได้ว่าไม้ขีดมันอยู่ห้องที่มันมีสมุดสีแดงๆ
โหต้องขึ้นมาข้างบนแล้ว
ชั้นล่างก็มีนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ เดี๋ยวแน่
มันไปแล้วมันไปข้างล่างแล้ว
นะ
แย่ละ
มันวาร์ปไป
อ่าสวยละ
มันวาร์ปไป
สวยละขอดูฟังก่อน
ปิดไฟปิดไฟ
มาแล้ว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 มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ไหวมาก
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอาไอ้เหี้ยโดดเฉย
แล้วมันจะสงบยังไงมันก็สงบไม่ได้ปะวะ
มันหาตุ๊กตาไม่เจอ
ติดตามวิ่ง
ตอนนี้กูเจอตุ๊กตาเด็กแล้วเว้ย แต่กูทำได้แค่มองเว้ย
อีกอะไรวะ
ติดมันติดประตูดีมาก
ไอ้นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เหรอใครอยู่ข้างบนอ่ะ
เอ้ยแต่มันวาร์ปได้ไอ้แจ๊ดมันวาร์ปได้
อยู่ข้างบนอ่ะ
ว่าย
เฮ้ย
จริงๆได้ปืนมันวาร์ปได้จริง
ยืนนิ่งๆแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้แจ๊ดตามกูมาตามกูมามึงอยู่ไหนอะ
ๆได้ไหมปื้ม
เออกูวิ่งกูวิ่งผ่านมันเป็นเพื่อนเล่นเลยเชย
ปื้มอยู่ไหน
โอ้โอ้
ปื้มไหมนะไม่คิด มันมาข้างล่างแล้ว
อ่าสวย
นี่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 น้องอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เหรอ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่เจอน้อง
เอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งออกมาจากห้องนั้นใช่น่ะ
ไม่ไม่กูเป็นตุ๊กตาไง
ไม่ไม่บอกอาณาเอ้ยอาณามันลงไปข้างล่างแล้ว
เจอน้อง
อ่ะสวยละ
เอาแล้วประประตูเปิดไว้เอ้าแล้วอาณาไปไหนอะเอาอยู่นี่
ปิดปิดปิด
ถอดหูฟังรอแล้วเนี่ย
ห้องนี้ โอ้ my god
ไม่ดีปื้ม
คือตอนเนี้ยอาณาต้องแบบต้องวิ่งไปห้องโถงตรงกลางแล้วไปเอาไฟแช็กมาเว้ย ซึ่งมันจะเสี่ยงมาก
อ่าสวยละ
มันเสี่ยงมาก
แต่คือแบบถ้าไปเอามาได้เว้ยเกมมันจะดำเนินต่อได้เว้ย
เพราะตอนนั้นมันติด
ปื้มปื้มอยู่ไหนอะ
โดนแล้วเหรอ
แย่แล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยภาพได้
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
ไอ้แจมันจะสงบได้ไหมเนี่ยกูถามจริง
ได้มันไม่มีตุ๊กตาให้มันนะ
ซึ่งตุ๊กตาแถวนี้ก็ไม่มี
มีใครเจอบ้างอ่ะ
มันอยู่ข้างบนอะห้องใต้หลังคาตัวหนึ่งอะกูรู้แค่เนี้ย
อยู่ห้องนี้มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ่า มาอีกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ ทำทางพิกัดง่ายๆก่อน ใจกูวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
อืมโอเค
ก็สมมติว่าขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราต้องออกมาจากห้องนี้เว้ย
ใช่แล้วห้องนี้ก็มีมันอีก
เออ
วิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ มันใช้สเต็ปยกขั้นสูงสุดอะปื้ม
นี่นี่นี่เจอเจอจะไม่ขีดจะไม่ขีดจะไม่ขีดอยู่ห้องที่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ห้องโถงใช่ปะล่ะห้องโถงแล้วเลี้ยวซ้ายอะเออห้องนี้ที่กูบอก
ห้อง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 เนี้ยห้อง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 เนี้ย
ห้องนี้แหละที่กูบอก คือแบบ
ไงดีอ่ะ
เอาไง
อาณาปิดไฟมาได้ปะล่ะ <laughs> ได้ปะวะ
มองไม่เห็น
ยังไงก็เรานำทางเอ้ยเอ้ยมันมันอยู่ข้างบนมันลงมาข้างล่างมันอยู่ขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว คนหนึ่งนำทางไง
นี่นี่อาณาตามเรามา
โอเค โอเคโอเค
ขึ้นบันไดไป
ที่เราไหวนะ
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
เพราะมองไม่เห็นละโอเค
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
นี่นี่ แล้วก็ตรงมาทางนี้เลย มึงเสียงมันใกล้มากอะ ตรงไป
นี่มันอยู่มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างเอ้ยมันลงมาข้างล่าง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 
ตรงมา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  อ่าโดนแล้ว
วาย
อ่าจบเก
ให้ตายสิ
ม
เป็นความคิด
ขนาดถอดเลยนะ
เป็นความคิดที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ไม่นะ
ไม่นะ
แล้วคืออะไรวะได้ทุกคนนั่งยืนดูพวกมันโดดดูไอ้อาณาขีดเลย
ไม่นะ
สตอรี่ไง
โห
ไม่นะ